สวัสดีครับ วันนี้บ้านเกษตรจะมาแชร์วิธีการผลิตขยายเชื้อราเขียว หรือเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้ดูกันนะครับ อันดับแรกเลย แนะนำให้หาวัตถุดิบที่ดี นั่นก็คือข้าวสารเจ้านะครับ ในขั้นตอนเลือกวัตถุดิบมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ให้เราเลือกใช้ข้าวสารชนิดที่มีความแข็งมาก หรือข้าวเสาไห้นั่นเองครับ วันนี้ข้าวที่เราเลือกใช้เป็นแพ็คสำเร็จขนาด ห้า กิโลกรัม อันนี้เราก็ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ เลือกเอาข้าวที่มีราคาถูกที่สุด หรือที่บ้านเพื่อนๆคนไหนมีข้าวแข็ง อันนี้สบายเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อเลย สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้ เราใช้หม้อหุงข้าวขนาด เจ็ด ลิตร เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใส่ข้าวปริมาณ หกถึงเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเทน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มเทลงในหม้อให้เสมอกับระดับข้าว แต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นว่าข้าวมันสกปรกมากเกินไป แนะนำให้ใช้วิธีการล้างซาวข้าวนะครับ เวลาล้างซาวข้าว พยายามเทน้ำให้ท่วมหม้อ ล้างเอาเศษสิ่งสกปรกที่ปะปนมากับข้าวออกให้หมดนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำหรือล้างซาวข้าวเสร็จแล้ว ให้เราใช้มือเกลี่ยข้าวให้เสมอให้ทั่วหม้อนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ยกหม้อหุงข้าวมาหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยนะครับ หลังจากที่หม้อหุงข้าวดีดแล้ว แนะนำให้ใช้ไม้พายหรือทัพพีนะครับ ในการคนข้าวหรือซุยข้าว เพื่อให้เมล็ดข้าวนั้นแตกร่วนออกจากกัน เพราะอย่าลืมว่าวิธีนี้เราใช้น้ำในการหุงค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นแล้วข้าวที่ออกมาในหม้อจะมีความสุกไม่สม่ำเสมอกันครับ แนะนำให้ใช้ทัพพีหรือไม้พายนะครับ ในการซุยข้าวให้ทั่วหม้อ หลังจากนั้นปิดฝาหม้อและพักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ข้าวที่ได้มีความสุกสม่ำเสมอกันทั่วทั้งหม้อครับ และก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือการตักใส่ถุง ถุงที่เราใช้วันนี้เป็นถุงพลาสติกทนร้อนขนาด แปดคูณสิบสอง นิ้วนะครับ โดยปกติแล้ว หนึ่ง ถุงเราจะตักประมาณ สอง ทัพพีพูนๆนะครับ จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมโดยประมาณ ขั้นตอนนี้ก็มีเทคนิคเพิ่มเติมเช่นเคยนะครับ สำหรับเทคนิคที่ว่าก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตักข้าวมากเกินไป จะทำให้ข้าวบูดเร็วกว่าปกติ จนเชื้อราไม่สามารถโตได้นั่นเองครับ ในขั้นตอนการตักข้าวใส่ถุงพลาสติกนะครับ เราจะต้องรีบตักให้เสร็จนะครับ เพราะว่าเราจะอาศัยความร้อนจากข้าวที่ได้ในการฆ่าเชื้อ เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนจุลินทรีย์ตัวอื่นๆ หลังจากที่เราตักข้าวแล้วให้รีบปิดปากถุงมัดด้วยหนังยางทันทีเลยนะครับ วิธีการนี้จะช่วยลดการปนเปื้อนจุลินทรีย์ตัวอื่นๆได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปรออย่างเดียวเลยนะครับ รอจนกว่าข้าวจะเย็นจึงจะสามารถเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือเชื้อราไตรโคเดอร์มาได้นะครับ และก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นก็คือการฉีดหัวเชื้อลงไป เราจะใช้เข็มพร้อมกระบอกฉีดยาแบบนี้เลยนะครับ ดูดหัวเชื้อออกมา หลังจากนั้นฉีดลงไปในถุงตรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วถุงข้าวหนึ่งถุง เราจะฉีดหัวเชื้อลงไปประมาณครึ่งซีซี กระบอกฉีดยาที่เราใช้มีปริมาณห้าซีซี เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งกระบอกนี้จะใช้ฉีดได้ทั้งหมดประมาณสิบถุงครับ และหลังจากที่เราฉีดหัวเชื้อเข้าไปในถุงเสร็จแล้ว ให้เราเขย่าถุงนะครับ เพื่อให้เชื้อเนี่ยกระจายให้ทั่วถุงเลย และหลังจากที่เราฉีดจนครบทุกถุงแล้ว เราจะทำการเจาะรูระบายอากาศบริเวณที่ปากถุง ใกล้กับบริเวณที่เรารัดหนังยางนะครับ เราจะเจาะประมาณ สามสิบ ครั้ง โดยหนึ่งครั้งจะต้องได้สองรูเสมอนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเราจะเจาะฝั่งซ้ายทะลุฝั่งขวานั่นเองครับ จากภาพนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคในการประหยัดเวลา เราใช้วิธีการรวมเข็มเป็นชุด แล้วใช้เจาะรูระบายอากาศในถุงนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตขยายเชื้อราเขียวไตรโคเดอร์มานะครับ นั่นก็คือวิธีการวางบ่ม เทคนิคที่บ้านเกษตรแนะนำในวันนี้ก็คือ พยายามกระจายข้าวให้ทั่วถุงนะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวแพ็คตัวกันแน่น จะทำให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้น ดึงหลังถุงขึ้นมาให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้เลยครับ นำไปบ่มในบริเวณที่สะอาด อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส อย่าให้เกินไปกว่านี้นะครับ และบริเวณที่วางบ่มจะต้องมีแสงสว่างเพียงพอนะครับ เราจะวางบ่มไปแบบนี้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ หลังจากที่เชื้อราเดินเต็มถุงจนมีสีเขียวเข้ม เราก็สามารถเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาไปใช้ประโยชน์ควบคุมศัตรูพืชในแปลงได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือเชื้อราสีเขียว เพื่อใช้ควบคุมโรคพืชของบ้านเกษตร เหมือนหรือแตกต่างจากวิธีที่เพื่อนๆทำกันไหมครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำก็สามารถทำตามขั้นตอนและวิธีการของบ้านเกษตรได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนลองทำแล้วมีปัญหาสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหรือแชร์ประสบการณ์ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากเพจบ้านเกษตร ยังไงกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และจะมาอัปเดตผลงานให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ